สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อครับ ชื่อนพพรปาคำครับ นายนพ
ค่ะเออวันนี้อยู่ในหัวข้อการจัดสเปคคอมเนาะหนูได้หัวข้อยังไงบ้างคะ
ครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องการก็คือการเล่นเกมและการใช้งานเป็นเวลานานนิดหนึ่งครับ แล้วก็งบประมาณอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท
อืมแล้วหนูมีแนวทางการจัดสเปคคอมอันนี้ให้ลูกค้ายังไงบ้างคะ
ครับ สเปคก็จะมี ซี พี ยู Ryzen เจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ครับ แล้วก็ เอ่อ เมนบอร์ดจะใช้เป็นของ ASUS หกร้อยห้าสิบ เอ็ม ครับ ส่วนการ์ดจอจะใช้เป็นของ เอ็ม เอส ไอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ แล้วก็ส่วนแรมนี่เราจะต้องใช้ประมาณ สิบหก เพื่อให้ การ์ดจอดึงประสิทธิภาพได้สูงที่สุดครับ แล้วก็ใช้เป็น เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อย กิก ครับ แล้วก็ใช้ power supply อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ประมาณนี้ครับ
อุปกรณ์ชิ้นไหนแพงที่สุดคะที่เราจัดให้ลูกค้า
ครับ ก็จะเป็นการ์ดจอครับ เพราะนี่เป็นส่วนสำคัญของพวกกราฟิก ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปริชัดบางแสงอ่อนค่ะ
วันนี้อยู่ในหัวข้อการจัดสเปคคอมใช่ไหมคะเออได้การจัดสเปคคอมแบบไหนคะ
วันนี้ อาจารย์เน้นมาว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อนำไปใช้ในงานทั่วไปแล้วก็ในการเก็บข้อมูลค่ะ งบงบประมาณก็คือ สองหมื่น บาทค่ะ
แล้วหนูมีแนวทางในการจัดสเปคคอมอันนี้ให้กับลูกค้ายังไงคะ
ค่ะ ก็จะพยายามใช้ พวกตัวอุปกรณ์ให้คุ้มค่ากับเงินที่เขาตั้งงบมาค่ะ
และอันนี้ได้อุปกรณ์อะไรแล้วบ้างคะ
ตอนนี้ได้ ซี พี ยู มาแล้วค่ะ แล้วก็พวกเมนบอร์ดการ์ดจอ แล้วก็แรมค่ะ ใช่
บอกบอกราคาสักตัวได้ไหมคะ ซี พี ยู นี่ตั้งไว้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
สี่พัน สี่พันกว่าๆค่ะ ใช่
มีอะไรที่แพงที่สุดในนี้คะ
แพงที่สุดก็เป็น ซี พี ยู เนี่ยแหละค่ะ
ทำไม ซี พี ยู ต้องแพงที่สุดล่ะคะ
เพราะว่า อ่า เพื่อเผื่อไว้ใช้ในงานในอนาคตด้วยค่ะ
เข้าคอนเซ็ปต์ไหมคะแพงสุดนี่คือแรงสุดละ
ก็เข้าค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจตพัฒน์ มะยังครับ
ค่ะวันนี้อยู่ในหัวข้อการจัดสเปคคอมใช่ไหมคะอ่ะหนูได้การจัดสเปคคอมแบบใดคะ
ได้งบมา ห้าหมื่น บาทครับ อ่า ให้เน้นประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้ได้สองจอ แล้วก็เน้นไปทางด้านกราฟิกครับ
แล้วหนูมีมีแนวทางในการจัดสเปคคอมอันเนี้ยให้ลูกค้ายังไงบ้างคะ
ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ก็จะเลือกเป็น Intel Core ไอ เจ็ด
อืม
หนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของ เอส เอส ดี การ์ดนะครับ ก็จะเป็นของ Sogem พี สี่สิบเอ็ด พัน หนึ่งเทราไบต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Monitor นะครับ ก็จะใช้เป็นของ เอ็ม เอส ไอ จี สามสอง ไอ ซี ยู วี ครับ
อุปกรณ์ที่เลือกมาสามอย่างนี้อันอันไหนแพงสุดคะ
ก็จะเป็นของ ซี พี ยู ครับ
อ๋อ ซี พี ยู มีเพราะไหมคะว่าทำไม ซี พี ยู ต้องแพงสุด
น่าจะเป็นเพราะอ่ามันจะได้แรงๆครับ
อ่าแสดงว่าคอนเซปต์เดียวกับพลอยใช่ไหมคะก็คือราคาแรงสุดน่าจะแรงเหมือนกันใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อนางสาวนันทการ มัสและค่ะ
ค่ะอันนี้อยู่ในหัวข้อการจัดสเปคคอมเนาะหนูได้หัวข้อว่าอะไรบ้างคะ
อ่าเป็นงบเจ็ดหมื่นบาทค่ะ แล้วก็อยากได้คอมในราคาที่ประหยัดที่สุด
อ่า
เพื่อนำไปเล่นเกมแล้วก็เปิดใช้เป็นเวลานานค่ะ
อืมแล้วหนูมีแนวทางในการจัดสเปคคอมอันเนี้ยให้ลูกค้ายังไงบ้างคะ
ก็คือจะพยายามจัดให้ไม่เกินงบเจ็ดหมื่นค่ะ เพื่อที่อ่าลูกค้าจะได้นำไปเล่นเกมแล้วก็เปิดใช้เวลานานค่ะ
แล้วตอนนี้หนูได้อุปกรณ์อะไรแล้วบ้างคะ
ตอนนี้ก็ได้เป็นอ่า ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า หนึ่งหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์
ค่ะ
เอฟ ค่ะ ราคาสองหมื่นหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วอุปกรณ์อย่างอื่นมีอีกไหมคะ
อืมกำลังเลือกอยู่ค่ะ
อ๋อตอนนี้กำลังเลือกเมนบอร์ดใช่ไหมคะตั้งงบเมนบอร์ดไว้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อาจจะไม่เกินหกอ่าหกพันนะคะ
อ๋อไม่เกินหกพันใช่ไหมคะคิดว่าอะไรที่เราจะซื้อแพงที่สุดคะ
อาจจะเป็น ซี พี ยู ค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำให้มันเร็วในเครื่อง
อืม โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ